โอเค สวัสดีค่ะนักเรียนเนาะอันนี้ก็จะเป็นวิดีโอสุดท้ายแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องทรงกลมนะคะ หรือว่าเป็นหัวข้อสุดท้ายค่ะนักเรียนก็คือการหาปริมาตรและพื้นที่ผิวของทรงกลมนะคะเนาะเรื่องนี้นี่คุณครูมองว่าง่ายที่สุดแล้วคุณครูง่ายอีกแล้ว ง่ายยังไงนักเรียนคะ ถ้าเป็นทรงกลมเนี่ยคุณครูมองว่าสูตรเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายนะคะ ถ้าหนูลองมองนะคะ เขาบอกว่าปริมาตรของทรงกลมเท่ากับ4ส่วน3พาย r กำลัง3 4ส่วน3พาย r กำลัง3ก็ไม่ได้ยากนะจำสั้นๆนะ สังเกตว่าถ้าดูจากตัวแปรปริมาตรของทรงกลมเนี่ยนักเรียนคะมีแค่พายเราก็ใช้เป็นเลยลูก22ส่วน7กับ 3.14 ถูกไหมคะ แล้วแต่โจทย์จะกำหนดถูกไหม แล้วก็มี r r ก็คือรัศมี r แสดงว่ามีตัวแปรแค่เหมือนแบบ2ตัวก็ไม่เชิงนะคะ เพราะว่าอย่างพายเราก็รู้ค่าอยู่แล้ว ก็คือแค่หาแค่ r ถูกไหมเนาะต่อมาอีกอันนึงก็คือพื้นที่ผิว พื้นที่ผิวนี่ง่ายเลยก็คือ4พาย r กำลัง2นะคะ ไม่มีเศษส่วนด้วยซ้ำเนาะโอเค อันนี้คือสูตรนะคะ ทีนี้ก่อนที่จะมาถึงสูตรตรงนี้คุณครูอยากให้หนูดูตรงนี้นิดนึงเนาะเพื่อความเข้าใจนะคะ เขาบอกว่า ปริมาตรของทรงกลมคุณครูถามก่อนถ้าทรงกลมเนี่ยหนูนึกถึงอะไรคะ ทรงกลมก็จะเป็นอย่างถ้าหนูเล่นกีฬาเนาะที่เราเรียนก็จะเป็นลูกบาสใช่ไหมคะ ลูกวอลเลย์บอลนะคะลูกปิงปอง ลูกเปตองอย่างเงี้ยล้วนแต่เป็นทรงกลมนะคะเนาะโอเค น่าจะมองเห็นภาพเนาะอย่างรูปที่ครูเอามาให้ดูก็น่าจะมองง่ายอยู่นะคะ ซึ่งส่วนประกอบของทรงกลมก็จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางถูกไหมลูก แล้วก็มีรัศมีใช่ไหมคะรัศมีเขาบอกว่ารัศมีคือครึ่งหนึ่งของ เส้นผ่าศูนย์กลาง เนาะแล้วก็มีจุดศูนย์กลางคือจุดตรงกลางนั่นเอง นะคะโอเคก่อนที่จะมาถึงสูตรปริมาตรของทรงกลมคือ4ส่วน3พาย r กำลัง3คุณครูอยากให้หนูดูตรงนี้นิดนึงเขาบอกว่า ปริมาตรของทรงกลมนะคะ ได้แก่ความจุของทรงกลมซึ่งหาได้จาก2ใน3ของปริมาตรของทรงกระบอก คุณไม่เอ่ยคุณทรงกระบอกทุกคนน่าจะเริ่มคิดแล้วเฮ้ยปริมาตรทรงกระบอกเท่ากับอะไรนะ ง่ายมากก็คืออะไรคะพาย r กำลัง2 h ถูกไหมคะเนาะต่อมาที่มีรัศมีฐานเท่ากับรัศมีของทรงกลม นะคะความสูงจะเท่ากับความยาวของเส้นผ่าศูนย์กลางของทรงกลมคุณครูลองพิสูจน์หรือว่าลองหาให้หนูดูเลยสิว่าจากบทนิยามเนี่ยเราจะมาเป็นสูตรการหาปริมาตรของทรงกลมคือ4ส่วน3พาย r กำลัง3ได้อย่างไรนะคะ โอเคนักเรียนคะเขาบอกว่าปริมาตร ของ ทรงกลมนะคะ เท่ากับ อะไรคะ2ใน3นักเรียนดูตรงนี้นะคะ2ใน3คือ2ส่วน3ลูก ของปริมาตรของคือคูณถูกไหมคะของคือคูณอ้าวยางลบคุณครูใหญ่เกินไปอีกรอบหนึ่งเนาะเท่ากับ2ส่วน3ของตรงนี้คือเครื่องหมายคูณนะคะ ของปริมาตรของทรงกระบอกปริมาตรของทรงกระบอกคืออะไรเอ่ยพูดไปเมื่อกี้ พาย r กำลัง2 h โอเค สูตรจะเป็นแบบนี้บางคนครูคะไม่เหมือนสูตรที่คุณครูให้มาเลยค่ะมันไม่ใช่4ส่วน3พาย r กำลัง3เพราะอะไรถึงไม่เหมือนตรงนั้นเพราะตรงนี้ค่ะนักเรียนคะเขาบอกว่า2ใน3ของปริมาตรของทรงกระบอกแล้วก็มีต่อที่มีรัศมีฐานเท่ากับรัศมีของ ทรงกลมแสดงว่าค่า r ยังคงเหมือนเดิมลูกต่อมา ที่มีและมีความสูงค่ะเท่ากับ ความยาวของเส้นผ่าศูนย์กลางไฮไลท์อยู่ที่ตรงนี้นักเรียนคะถ้าเกิดหนูมองอะถ้าเป็นทรงกลมหน้าโจทย์เนี่ยโดยมากเขาก็จะไม่ได้ให้ความสูงมานะลูกโดยมากเขาจะให้แค่ค่า r มาดังนั้นความสูงตรงนี้เรา ค่า h ตรงนี้หนูต้องเปลี่ยนใหม่แล้วหนูก็จะได้ว่า2ใน3เนี่ยก็คือ2ส่วน3ยังเหมือนเดิมถูกไหมลูก พายยังเหมือนเดิมค่ะ r รัศมี r รัศมีเท่ากันนะคะรัศมีของทรงกระบอกกับทรงกลมแต่ความสูงเนี่ยจะเท่ากับความยาวของเส้นผ่าศูนย์กลางความยาวของเส้นผ่าศูนย์กลางคืออะไรเอ่ย ถ้าเกิดหนู มองเป็นวงกลมก็ได้ลูกมองเป็นวงกลม คุณครูคะไม่กลมเลยค่ะไม่ได้นะคะไม่กลมโอเค เปิบมองเป็นวงกลมกลมแล้วเนาะทีนี้ถ้าเกิดคุณครูให้หนูหาความยาวนะคะความยาวของเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยจะเท่ากับอะไร ความยาวของเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะก็จะถ้ามองก็คือถ้าตรงเนี้ยถ้าครึ่งหนึ่งของเส้นผ่าศูนย์กลางคือ r ถูกไหมลูกคือ r ถูกไหมคะดังนั้น คือรัศมีดังนั้นเส้นผ่าศูนย์กลางก็เท่ากับ 2r ถูกไหมลูกอันนี้คือเส้นผ่าศูนย์กลางดังนั้น อันนี้งงไหมคะ ถ้ามองจุด วงกลมอันนี้คือจุดศูนย์กลาง ถ้าเกิดคุณครูขีดออกมาครึ่งหนึ่งเขาเรียกว่ารัศมีคือ r ครึ่งหนึ่งของเส้นผ่าศูนย์กลางขีดมาฝั่งนี้ก็คือรัศมีคือครึ่งหนึ่งของเส้นผ่าศูนย์กลางคือ r ดังนั้นแต่ถ้าเกิดคุณครูต้องการหาทั้งหมด ของเส้นผ่าศูนย์กลางก็คือ 2r ถูกไหมคะดังนั้น h ตัวนี้คุณครูก็ต้องเปลี่ยนเป็นอะไรคะ เป็น 2r ทีนี้ถามว่าเกิดอะไรขึ้น คุณครูเขียนแบบนี้เป็น2ส่วน3พาย r กำลัง2แล้วก็ 2r มันเหมือนคูณกันอยู่ลูก แล้วก็จับตัวเลขคูณกันได้เลยค่ะ 2 มอง 2 ค่ะ 2คูณ2ก็ได้เป็นอะไรลูก ก็ได้เป็น 4 ถูกไหมคะ2คูณ2ได้ 4 4ส่วน3พายยังคงเหมือนเดิม r ทีนี้นักเรียนคะ r กำลัง2คูณ r ก็จะกลายเป็น r กำลัง3เรียบร้อย อันนี้คือปริมาตรของ ทรงกลมได้เท่ากันไหมเอ่ย เท่ากันเนาะ โอเค อ่ะ โอเคเนาะ อ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก็เขียนตรงนี้ให้เนาะ อันนี้ไฮไลท์ให้นิดนึงเนาะ อันนี้ตรงกันนะคะ อันนี้คือปริมาตรของทรงกลม บางคนอาจจะจำเลยก็ได้นะคะ ปริมาตรของทรงกลมก็คือ4ส่วน3พาย r กำลัง3นั่นเองเนาะ <coughs> ขออภัยค่ะ ต่อมาพื้นที่ผิวค่ะ พื้นที่ผิวก็จะเท่ากับ4พาย r กำลัง2 4พาย r กำลัง2คือยังไง ถ้าหนู มองรูป วงกลมเนี่ย ถ้าเกิดเราคลี่คลี่คลี่นะคะ ไม่ใช่ขี้นะ <laughs> คลี่เนาะเราจะได้เป็นรูป เนี่ยค่ะ เป็นรูปวงกลมทั้งหมดก็คือวงกลมที่เท่ากันนะคะ4วง ถ้ามองทรงกลมรูปหนึ่งเนี่ย ถ้าเราลองคลี่รูปออกนะคะ จะได้เท่ากับ วงกลมที่เท่ากัน4วง ซึ่งถ้าเกิดวงกลมเนี่ย สูตรการหาคืออะไรลูก พาย r กำลังสอง เอาขอโทษค่ะ ลืมเปลี่ยนเนาะ สูตรการหา พื้นที่ของวงกลม ขอโทษค่ะ สูตรการหาพื้นที่ของวงกลมก็คือพาย r กำลังสอง ถูกไหมลูก พาย r กำลังสอง สังเกตว่าถ้าเกิดคุณครูมองพาย r กำลังสองมีทั้งหมดกี่รูปลูก 1 2 3 4 มี 4 รูปก็คือ4พาย r กำลังสองนั่นเองเนาะ อันนี้คือที่มาปึ๊บ จบนะคะ คุณครูถึงบอกว่าถ้าเกิดเราหาปริมาตรของทรงกระบอกก็ง่ายเลย4ส่วน3พาย r กำลัง3สังเกตว่าปกติจะเป็นพาย r กำลังสองใช่ไหมลูก ตรงนี้จะเป็นพาย r กำลัง3 4ส่วน3พายกำลัง3ต่อมาหาพื้นที่ผิวมี4นำหน้าเหมือนกันแต่ไม่มีส่วนกลายเป็น4พาย r กำลังสองจำแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน โอเคเนาะ ดังนั้นเวลาสอบคุณครูว่านักเรียนน่าจะได้คะแนนจากตรงนี้นะคะเนาะ